นายแพทย์ไพโรจน์ สุรัตนวานิช รองอธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่าโรคต้อหินเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตา มักพบในผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ แต่ปัจจุบันพบในเด็กเล็กที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นต้อหินได้ หากปล่อยไว้จนอาการลุกลาม กระทั่งมองไม่เห็น ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ นายแพทย์กิตติวัฒน์มโนจันทร์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง กล่าวว่าต้อหินเป็นโรคที่เกิดจากความดันในลูกตาสูงขึ้น จนขั้วประสาทตาซึ่งเป็นตัวนำการมองเห็นไปสู่สมองถูกทำลาย ทำให้สูญเสียลานสายตา ซึ่งในระยะเริ่มต้นจะไม่มีอาการผิดปกติใดๆ เมื่อโรคเริ่มลุกลามมากขึ้น การมองเห็นจะเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย บางคนอาจไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงการมองเห็นจะยังคงเห็นวัตถุข้างหน้าได้ชัดเจนดี แต่จะเริ่มมองเห็นวัตถุรอบๆไม่เห็น จนสูญเสียการมองเห็นในที่สุด โรคต้อหินที่พบในเด็กสามารถพบได้ตั้งแต่แรกเกิด เนื่องจากพัฒนาการที่ผิดปกติตั้งแต่อยู่ในครรภ์ สังเกตความผิดปกติได้จากทารก มีอาการน้ำตาไหล ไม่สู้แสง ตาดำโตเป็นฝ้าขาว หรืออาจมีตาดำเล็กกว่าปกติ และต้อหินที่เกิดจากภาวะแทรกซ้อนของโรคที่เกี่ยวกับดวงตา นอกจากนี้ยังพบว่าเด็กที่มีปานแดง ปานดำบนใบหน้า หากมีขนาดใหญ่และมีพื้นที่พาดผ่านดวงตา จัดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หากเด็กมีความผิดปกติเกี่ยวกับดวงตา เช่น ไม่มอง ไม่จับวัตถุสิ่งของ เหมือนมองไม่เห็น ควรพาไปพบจักษุแพทย์ เพื่อตรวจหาความผิดปกติ สำหรับวิธีรักษาโรคต้อหินในเด็ก อาจรักษาด้วยเลเซอร์ หรือผ่าตัดแก้ไขท่อระบายน้ำที่ดวงตาให้เป็นปกติ ดังนั้นควรหมั่นสังเกตความผิดปกติต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับดวงตาของลูกหลาน และพาไปพบจักษุแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างทันท่วงที